ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าการอบรมในครั้งนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลาย ๆ ท่าน ได้ให้ความสนใจที่จะเรียนรู้ภาษาประเทศเพื่อนบ้านอื่น ๆ ในกลุ่มสมาชิกอาเซียน แล้วก็ขอ
พร้อมกันเลยครับ
ใครใครดูท่าสวยไหมถ้าไม่นั้นก็ให้ก็พร้อม
อ่าฮะอ่าฮะบ้านหลังนี้ทำไมถึงสั่นอ่าฮะอ่าฮะบ้านหลังนี้เขาทำอะไรกันอ่าฮะอ่าฮะบ้านมันสั่นเป็นเพราะอะไร
อ่าฮะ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  สวยไหมครับสวยไหมครับ สวยนะผมว่าไม่สวยที่เหลือลุกขึ้นครับผม
โอเค
ลุกขึ้นเลยครับลุกขึ้นเลยครับ สวมวิญญาณเด็กชายโก๊ะ สตาร์ทได้ สวมวิญญาณเด็กชายโก๊ะ ไม่นิ่งไม่พอเอาไหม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 พร้อมไหมพร้อมไหม อ่าแล้วแล้วแล้ว เอาไหมพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นพร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
โอเคครับ เอาเลย
สวมวิญญาณเด็กชายโก๊ะปุ๊บ ฮึบ มือเด็กชายโก๊ะ หยิกเลยครับหยิกเลยขาเด็กชายโก๊ะ ฮึบ ตูดเด็กชายโก๊ะ เฮ้ยตูดนี่ก็ ปากเด็กชายโก๊ะ เอาเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวเอาหนึ่งสองสามเด็กชายโก๊ะไล่จับแมลงวันจับแมลงวันจับแมลงวัน แล้วเอามาเขย่า จับแล้วเอามาเขย่า แมลงวันแล้วก็บินหนีไปแมลงวันแล้วก็บินหนีไปเด็กชายโก้ไล่จับแมลงวันแล้วจับแมลงวัน จับแล้วมาเขย่าโอ้โห โอเคครับ